Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Ukāsa dvārattayena kataṃ. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Ukāsa khamāmi bhante. เราทุกคนไม่อาจรู้เลยว่า เราจะมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ได้อีกนานเท่าไร เพราะเราไม่อาจรู้วันตาย หรือวันที่เราต้องจากโลกนี้ไป ดังนั้นทุกคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้ จะต้องทราบแล้วว่า ชีวิตนี้ต้องตายแน่ในวันใดวันหนึ่งข้างหน้า ดังนั้นเราควรบริหารเวลาชีวิตในทุกๆวัน ให้อยู่บนโลกนี้ด้วยความไม่ประมาท องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนว่า ดวงจิตสุดท้ายก่อนตาย จะนำพาดวงจิตของเราไปเกิดยังภพภูมิต่างๆ ถ้าจิตสุดท้ายเกาะความดี บุญ กุศลกรรม ก็จะนำพาเราไปยังภพภูมิที่ดี มีความสุข คือสุคติภูมินั่นคือโลกมนุษย์ สวรรค์ พรหม และพระนิพพาน แต่ถ้าจิตสุดท้ายเกาะความชั่ว บาป หรืออกุศลกรรม ก็จะนำพาเราไปเกิดยังภพภูมิที่เป็นทุกข์หนัก คือทุคติภูมิ อันได้แก่ อบายภูมิทั้งสี่ แดนนรก แดนเปรต แดนอสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน จิตสุดท้ายก่อนตายนั้นสำคัญที่สุด ดังนั้นเราต้องฝึกทำดวงจิตของเราให้ผ่องใสอยู่เสมอ ด้วยการทำความดี และนึกถึงความดีที่เราทำ หรือระลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้ในใจ เพราะเราไม่อาจทราบได้ว่า วันใดคือวันตายของเรา หากจิตเราเกาะความดีเอาไว้เสมอ ไม่ว่าวันนี้หรือวันไหนคือวันตายของเรา เมื่อจบสิ้นความเป็นคนบนโลกนี้ จะได้ไปเกิดในสุคติภูมิ สำหรับท่านใดที่ปรารถนาพระนิพพาน ต้องพิจารณาตัดความสนใจในร่างกายตนเองและผู้อื่นไว้เสมอ ใจจดจ่ออยู่กับความเพียร พยายามตัดกิเลสออกจากใจ พยายามตัดความโลภ ความโกรธ ความหลง มีสมาธิอยู่ในการพิจารณาตลอดทั้งวัน ความโลภ พิจารณาจิตตนอยู่เสมอ เมื่อเห็นความโลภเกิดขึ้นมาในใจ ฝึกละได้ด้วยการให้ทาน ฝึกเป็นผู้ให้ สงเคราะห์ช่วยเหลือผู้อื่น ฝึกให้ทานผู้อื่น นั่นคือการสละของที่เราเคยคิดว่าสิ่งนั้นเป็นของเรา ให้ไปเป็นของผู้อื่น เมื่อแบ่งปันเสียสละให้ผู้อื่นบ่อยๆ เราจะรู้สึกเคยชินกับการให้และการเสียสละ ฝึกปฏิบัติจนกำลังใจของเราปรารถนาพระนิพพาน ไม่อยากได้อะไรของผู้อื่น และไม่รู้สึกว่าเสียดายอะไรที่เป็นของเราเมื่อได้ให้ผู้อื่นไปแล้ว เพราะรู้สึกว่าไม่มีอะไรที่เป็นของเราจริงๆเลย ชีวิตนี้ไม่มีอะไรที่เราต้องการอีกแล้ว เราต้องการพระนิพพาน เราทำทุกอย่างเพื่อพระนิพพานจุดเดียว ความโกรธ เมื่อพิจารณาเห็นว่าเรากำลังโกรธ ฝึกละได้ด้วยความเมตตา ฝึกรักและเมตตาผู้อื่น เหมือนรักและเมตตาตนเอง มีสติอยู่ตลอดเวลา ระมัดระวัง ครองตนให้มีสติรักษาความเมตตาให้อยู่ในใจไว้ตลอด เราจะไม่โกรธ เพราะเราตั้งใจจะเมตตา เราตั้งใจจะไม่โกรธ เราจึงรู้เท่าทันก่อนความโกรธจะเกิดขึ้น เพราะเราระวังรักษาใจเราอยู่ บอกกับใจตัวเองไว้ตลอดว่า เราปรารถนาละความโกรธ เพราะเราปรารถนาจุดเดียว คือพระนิพพาน ความหลง ให้พิจารณาตลอดเวลาว่า ไม่มีอะไรเลยบนโลกนี้ที่เป็นของเรา แม้แต่ร่างกายของเราเอง ไม่หลงว่าร่างกายนี้เป็นของเรา เราเป็นผู้ไม่มีอะไรเลย ทันทีที่เรารู้ตัวว่าเราเกิดอารมณ์หลง ว่าร่างกายนี้เป็นของเรา หลงว่าร่างกายและใจผู้อื่นเป็นของเรา หลงว่าทรัพย์สินเงินทอง ญาติพี่น้องเป็นของเรา แท้จริงแล้วให้เปลี่ยนสิ่งที่คิดอยู่ว่า บนโลกนี้ช่างไม่มีอะไรเป็นของเราอย่างแท้จริงเลย เราคือดวงจิตที่มาบนโลกนี้เพียงลำพัง ตามบุญและกรรมของเราเอง แล้วเราก็เพียรทำความดีให้ถึงที่สุด เพื่อให้จิตเรากลับพระนิพพานให้ได้เมื่อหมดเวลาบนโลกนี้ ชีวิตที่เหลืออยู่นี้ ตลอดเวลาให้ดูจิตและพิจารณาตัดความโลภ ความโกรธ ความหลง และปล่อยวางร่างกายเราและร่างกายผู้อื่นออกจากจิตของเราเสีย ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องข้องเกี่ยว ในขณะที่เราคิดใคร่ครวญเรื่องที่กล่าวมาทั้งหมดนี้อยู่ นั่นคือ จิตเราทรงสมาธิอยู่ตลอดเวลา ในขณะที่เราทรงศีลห้าอยู่เป็นปกติอยู่แล้ว และมีสติอยู่กับตัวเอง อยู่กับลมหายใจ อยู่กับทุกๆอิริยาบถ ซึ่งการพิจารณาใคร่ครวญในขอบเขตของกรรมฐาน เรามีสมาธิอยู่ในขอบเขตของกรรมฐาน จนกระทั่งเกิดปัญญาสามารถตัดกิเลส ตัณหา อุปาทาน หรือความยึดมั่นถือมั่นออกจากใจ ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ควรทำตั้งแต่วันนี้จวบจนหมดสิ้นลมหายใจ เวลาชีวิตที่เหลืออยู่ ให้ใช้เวลาปฏิบัติธรรมในใจ อยู่ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะทำสิ่งใด ให้ปรารถนาพระนิพพานจุดเดียวเป็นอารมณ์ เวลาชีวิตที่เหลืออยู่ในทุกๆวัน จึงจะมีคุณค่าสูงสุด เพราะการที่ดวงจิตเราไปอยู่ที่พระนิพพานได้นั้น เราจะจบสิ้นการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร ไม่ต้องกังวลว่าชาติต่อไปหากเกิดอีก จะต้องไปเกิดในอบายภูมิ ไปเจอแต่ความทุกข์แสนสาหัส หรือแม้แต่การเกิดในสุคติภูมิ โลกมนุษย์ สวรรค์ พรหม ก็เป็นเพียงความสุขชั่วคราว เมื่อสิ้นอายุขัย ก็กลับมาเวียนว่ายตายเกิด ดังนั้นการเตรียมตัวตายไว้ล่วงหน้า โดยใช้เวลาชีวิตที่เหลืออยู่ ให้มีคุณค่าสูงสุด คือการปฏิบัติธรรมให้จิตถึงที่สุด ตัดกิเลส ตัณหา อุปาทานได้ก่อนตาย หลังความตายจากโลกนี้จึงได้ไปอยู่ที่พระนิพพาน ไปอยู่ที่ดินแดนที่สิ้นแล้วซึ่งกิเลส ตัณหา อุปาทาน ดินแดนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า และพระอรหันต์ประทับอยู่ ดินแดนแห่งความสุขนิรันดร์ จบสิ้นวัฏฏะสงสาร มีความสุขชั่วกาลนิรันดร สาธุค่ะ